อะไรวะ เฮ้ยทำไมมันกดไม่ติดวะ อ้าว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  อ้าวอะไรวะ ไม่เล่นแม่งแล้ว ไร้สาระวะ อ้าวกดยังจะไม่ให้ออกอีกโอ้โห ทำตัว ก็อย่างที่ได้เห็นกันไปเมื่อกี้นะครับผมว่าเมาส์
ครับ
Logitech M100R ก็คือเป็นเมาส์ของแถมที่ได้มากับตัวเครื่อง
ทำไมมันถึงกดไม่ติดครับ
ครับเพราะว่าตัวคลิกของมันอาจจะมีการใช้งานที่บ่อยครั้งจนตัวคลิกอาจจะเสียหรือว่า
ครับ
ตัวคลิกตกล่อง เลยอาจทำให้แบบคลิกไม่ติด
แล้วพอจะมีวิธีซ่อมอะไรได้บ้างไหมครับจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ครับ
ง่ายๆครับถ้าเกิดคุณมีเมาส์อยู่ที่บ้านอยู่แล้วจะเป็นของรุ่นอะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถถอด ของที่คุณมีอยู่แล้วได้แล้วก็เอาตัวคลิกของมันมาเปลี่ยนกับ เมาส์ตัวเมาส์ที่เราต้องการจะซ่อมได้เลยครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเมาส์ ไร้สายนะฮะซึ่งเราไม่ได้ใช้แล้วจะมาเปลี่ยนกับตัวของฟรีกัน ก็ นานแล้วของฟรีเอาอะไรไม่รู้ขอ ไขควงหน่อยครับ
นี่ครับ
ไขควงที่ใช้นะครับเราจะใช้ไขควงเป็น ไขควงที่ใช้ไขเจ้าตัว ของเมาส์โดยเฉพาะก็คือเป็นไขควงตัวเล็กนั่นเองนะครับ
ครับ
ก็ดูตรงนี้ได้ ก็คือขั้นแรกคือไขครับต้องไข
ครับ
เมาส์แต่ละตัวครับ มันจะมีจุดไขไม่เหมือนกันนะฮะ แข็งครับไขให้หน่อยครับมันแข็งครับ
ครับ
ก็ระหว่างนี้เราจะมาแกะเจ้าตัวคลิกที่เราต้องการจะเอามันมาเปลี่ยนก่อนนะครับ พอเราไขออกเสร็จเราก็สามารถแงะออกมาได้เลยแต่ต้องค่อยๆแงะนะเพราะว่าถ้าเกิดเราแงะออกมาเลยมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ นะเพราะว่าบางตัวของ Logitech อาจจะมีตัวพวกเขาเรียกตัวซ่อนเป็น ตัว
คุณน้าครับขอไขควงอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
เขาเรียกอะไรนะ ได้ คือจะเป็นตัวซ่อนแบบลมแบบเป็นน็อตซ่อนอยู่ใต้ พวกแผ่นรองต่างๆนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่า
ไขง่ายมากเลยครับ
นี่ มันจะ ฝุ่นเคลอะ ตัวไม่แน่น <laughs> มันเลยอาจทำให้แบบคลิกไม่ติดนะฮะ อารมณ์ประมาณนี้ก็ควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะฮะ ขั้นต่อไปง่ายๆเลยคือการแงะมันออกมาให้ได้ครับผมโดยที่ห้ามให้อะไรหักเลย ก็หลังจากที่เราถอดออกมาทั้งหมดนะครับผม
ครับ
สิ่งที่เราจะใช้ต่อไปก็คือ ปักกีในการ ทำให้ไอตัวคลิกมันออกมาให้ได้ เพื่อที่จะเปลี่ยนมันนะฮะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องใช้คือปักกี
ให้ผมช่วยจับอะไรไหมครับ
ถือไว้ฮะ มันติด โอเคเป็นปักกีระวังร้อนนะฮะไหม้ไปแล้วครับผม
ร้อน อันตรายมากครับ
มีตัวอย่างครับผม เรามีตัวอย่างนะครับผมถ้าเราทิ้งปักกีไว้มันก็จะไหม้อย่างนี้เลย นะฮะ
ดีที่มีลวดไว้
ร้อนนะฮะ ร้อนมาก
ไม่มีลวดนี่ไหม้บ้านไปแล้ว
ใช่
และอยู่ตรงสัตว์
ปักกีครับผมเสียบปลั๊กครับ วิธีใช้ง่ายมากครับผม เสียบปลั๊กแล้วรอร้อนครับผม
ได้ครับเราก็ต้องเอาบักกีออกมา
นี่เป็น หน้าตาของตัวคลิกที่เราจะเอามาใส่ให้กับตัวนี้นะฮะ ตัวคลิกในแต่ละ ตัวเมาส์มันจะมีความแตกต่างกันที่ว่าแต่ละเมาส์มันจะอาจจะมีแบบตัวคลิกที่เป็นของ ลูกกลิ้งก็คือใน1เมาส์อาจจะมี3ตัวคลิกด้วยกันหรืออาจจะมีหลายตัวคลิกอย่างเมาส์ของผม เป็น Logitech G503 เอ้ย502
นี่ครับ
Hero จะมีหลายคลิก <laughs> เวลาเปลี่ยนทีก็ลำบากลำบากนะฮะโอเคเอาไปเป็นตัวอย่างแค่นี้ปักกีร้อนแล้วครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือจีให้ ตัวคลิกมันหลุดออกมานะฮะ สิ่งที่สำคัญครับระวังร้อนนะครับ
ผมจับให้นะ
มันร้อนมันร้อนมันร้อน เอามือออกมือ จีจนกว่าตัวเหล็กจะละลายนะฮะ
จีนี่รู้เลยว่าคนบ้านไหน
จีหอยเลย ต้องจีจนกว่าจะละลาย โดยพยายามอย่าให้ตัวก้านของมันนะฮะหักเพราะว่ามันจะใส่ได้ยาก ถ้าหักทีหนึ่งหักตัวเดียวไม่เท่าไหร่ฮะ พยายามอย่าทำให้กระทบกับบอร์ด นะฮะเพราะว่ามันจะเริ่มละลายแล้วนะฮะต้องใช้เวลานะฮะเราต้องใช้สมาธิ ต้องใช้เสียง
2,000 years later.
หลังจากที่เราถอดของตัว ทูนมาได้เราก็จะได้เป็นตัวอย่างนี้มานะฮะ แล้วเราก็จะเอามาเปลี่ยนกับตัวนี้ นะฮะโดยการ
ไหนครับ
ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยครับผม3หัวนะฮะ นี่ฮะแล้วเราสิ่งที่เราจะใช้ต่อไปคือ
บักกีเหมือนเดิม
ปลั๊กกีเหมือนเดิมครับใครถอดปลั๊กวะ
ถือให้ครับเมื่อกี้คุณถอดเองนะครับ ผมงง
นี่เป็นมุกใช่ไหมครับ
คุณถอดเองอะไรเองครับเนี่ยมุกใช่ไหมครับเนี่ย
ในการเอาปลั๊กกีนะฮะไปจุ่มที่จระบีจุ่ม ป้ายนะฮะป้ายที่จระบี ก่อนรอบหนึ่งนะฮะ
ครับ จุ่มนะครับเดี๋ยวผมช่วยถือก็ได้ครับ
ช่วยหน่อยครับเอา
ก็ใช่ครับ
สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวผมช่วยถือก็ได้ครับ
ลวดมาจีไว้ตรงประมาณตรงนี้นะฮะ
ครับผม
แล้วเราก็จะจี
จีนะครับ
ลวดให้ เอาแค่ปลายหัวเอาแค่ปลายหัว
หรือบอกว่าดูออกว่าอีสานครับเรื่องจีน
แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นการ แต้มค่อยๆแต้ม
อืม
A few moments later.
ทำดีครับ สวยๆครับ สวยมากเลย เราประกอบ
ต้องมีรูปภาพประกอบไหมครับ
นี่ครับรูปภาพประกอบ
คือให้น้องอินเสิร์ตเองก็ได้นะ คือแค่ดีดนิ้วอะเปาะเนี่ยขึ้นแล้ว
เออ
เออ
โอ้บ้านนอกอ่ะ
เท่กว่าเยอะ
เออ
ขั้นตอนที่ยากที่สุด พอๆกับ กลุ่มของธนกุศลครับ การประกอบคือสิ่งที่ยากที่สุดครับ อะไรรู้ โน อะไรรู้ ปุ๊บ ได้เร็ว
คุณนายครับพอเราเปลี่ยนแล้วครับเมาส์ตัวนั้นรู้สึกดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับผม
แต่
ใช้ได้2อัน
ระหว่างเมาส์ฟรีเมาส์แถมกับเมาส์ประมาณสัก500 600อย่างเงี้ยครับอันไหนดีกว่ากันครับ
แน่นอนครับผมว่าต้องเป็นเมาส์ Logitech G502 ครับผมตัวที่ผมใช้อยู่
เล่นแล้วจะ
เอานี่เขาโฆษณาใช่ไหม
ครับผม ไม่ครับ
อ๋อ
เขาจ่ายไหมครับเนี่ย
ไม่จ่ายครับ ไม่ได้รับอะไรเลยครับ
แล้วถ้าใช้เมาส์นี้จะโหดป่ะครับ
ไปดูกันครับ
Celebrate that. Let's start this party.
นี่มึง calm down เธอมึงเกินครั้งแล้วมึงจะให้กูจำชื่อมึงได้ How ใช้นามสกุลมาโชว์พลาวแปลว่ามึงแกงเสื้อประดาซาฮาวแกงเกตดาวให้นี่แล้วมึงเกมบีเฮปฮอปไม่ว่าจะทีวีไปศึกษาแล้วทำกับบ้านมึงมาฟรีแล้วโอเคมึงชอบกูนะไม่ได้แปลว่ากูจะให้ซีดีเราเท้าสุด
นี่ไม่ใช่เพลงทำให้คนมาชอบกันแต่มันเป็นเพลงที่คือเพลงสำหรับคนที่ชอบกันพวกสลิดกันแต่จริตตัวคุณจะร้อนกันแต่ตอนนี้นั้นได้เวลาก็เพราะวันนี้มันถึงวัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ใช้ได้ผู้ชายทั้งผู้หญิงบางคนก็หนุ่มแต่ทำตัวเป็นเสือสมิงถือกูที่ปลอมจะทำตัวเป็นคุณหญิงชอบเธอมาคุณความแต่ทำให้โทษแต่หัวหิง Oh you wanna talk shit นี่ แล้วทำเป็นอยากมาใกล้ชิด แถวบ้านเลยแต่เละ มอบให้เลยประหลัดเย้
ปกตินะคะไม่ดัดจริตนะคะแต่ไม่ผิดนะคะมันก็มีสิทธิ์นะคะปกตินะคะไม่ดัดจริตนะคะแต่ไม่ผิดนะคะ มีสิทธิ์นะคะ
พูดหยาบไปเพลงหยาบมาสร้างเรื่องบิดเบือนให้กูเคืองนะอีนี่นี่ยังไม่จู้จี้ให้มึงจีเส้นไม่ได้พูดเล่นพวกมึงปลิ้นปล้อนพวกมึงอ่อนแอนพวกมึงเซ็งเข่งพวกมึงเซ็งว่ะเมื่อโกรธแต่เป็นวายมีเพลงฮิตทำมันติดให้เด็กโน้ตไม่ใช่ของจริงที่มันใส่บลิง
ถ้าเห็นผู้ชายขี้เก๊กผู้หญิงก็บอกถ้าเห็นผู้หญิงขี้เก๊กผู้ชายก็บอก ถ้าใครไม่พอใจไม่เป็นไรให้เพลงนี้ดีถ้าใครนั้นมีปัญหาก็บอกเขามาเคลียร์ที่พี่ Easy ก็ take it easy มึงไม่ควรทันเรื่องกับไทยเทโยบลีมีวงการเพลงไทยก็รู้ในใจว่าอยู่ในนี้มีที่มีเพลงเขียนเพลงได้ถึงใจ but only we
Oh you wanna talk shit ไอ้นี่ ไอ้นี่ถ้าทำเป็นอยากมาใกล้ชิดไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ชาวบ้านในแต่จะเละไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่
มาพลังประหลาด
ปกตินะคะไม่ดัดจริตนะคะแต่ไม่ผิดนะคะแต่ก็มีสิทธิ์นะคะปกตินะคะไม่ดัดจริตนะคะแต่ไม่ผิดนะคะแต่ก็มีสิทธิ์นะคะ